สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันเรื่อง ความแตกต่างระหว่างความจริงกับข้อเท็จจริง
สวัสดีค่ะนักเรียน ที่ตำบลตาดทอง อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร มีเจดีย์องค์หนึ่ง ชาวบ้านเรียกว่าเจดีย์พระธาตุก่องข้าวน้อย มีลักษณะคล้ายกับก่องข้าวที่ชาวอีสานใช้ใส่ข้าวเหนียว เจดีย์นี้มีเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมา และในวันนี้ ครูจะเปิดตำนานก่องข้าวน้อย ให้ทุกคนดูกันนะคะ
ทองเป็นชายหนุ่มนิสัยวู่วามเอาแต่ใจตนเอง วันหนึ่งเขาออกไปทำงานแต่เช้ามืด รออยู่จนสายไม่เห็นแม่นำข้าวมาส่ง ทำให้รู้สึกหงุดหงิด เพราะหิวจนแสบท้อง คอยชะเง้อมองหาก็ไม่มา ครั้นดวงตะวันลอยสูงเกือบจะตรงศีรษะ เห็นแม่ถือกล่องข้าวเดินกระย่องกระแย่งมาแต่ไกล ทองรีบลุกออกจากร่มไม้ตรงเข้าไปต่อว่าทันที
แม่มัวทำอะไรอยู่อ่ะ รู้หรือเปล่าว่าข้าหิวจนจะเป็นลมอยู่แล้ว
อย่าโกรธเลยลูก
แม่หยุดยืนหอบหายใจด้วยความเหนื่อยเนื่องจากเดินฝ่าเปลวแดดมาเป็นระยะทางไกล
แม่เป็นไข้ไม่ค่อยสบาย พอลุกไหวก็รีบหุงข้าว หุงปลา แล้วเอามาให้เอ็งนี่แหละ
และทำไมถึงเอาข้าวใส่กล่องใบเล็กนิดเดียวมาให้ข้า จะพอกินได้ยังไง
ถึงกล่องจะเล็ก แต่แม่ก็อัดข้าวมาแน่นนะลูก
พูดมากอยู่นั่นแหละ รีบส่งข้าวมาให้ข้าเร็วเข้า
ทองกระชากกล่องข้าวมาจากมือแม่จนแม่เสียหลักล้มลง แต่ชายหนุ่มก็ไม่สนใจใยดี รีบเปิดกล่องข้าวกินอย่างหิวโหย เมื่ออิ่มแล้วจึงรู้ว่าแม่พูดจริง เพราะข้าวในกล่องยังเหลืออยู่อีกมาก ทองเห็นแม่นอนนิ่งไม่เคลื่อนไหว รีบเข้าไปดู ปรากฏว่าหญิงชราล้มหัวฟาดพื้นสิ้นใจไปแล้ว ชายหนุ่มเริ่มสำนึกตัวว่าตนเองทำรุนแรงกับแม่ เข้าไปกอดศพร้องไห้ แต่แม่ของเขาก็ไม่มีวันฟื้นขึ้นมาได้อีกแล้ว ทองได้สร้างพระธาตุขึ้นองค์หนึ่ง ณ ที่นั้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลและใส่กระดูกของแม่ไว้ เนื่องจากลักษณะของพระธาตุคล้ายกล่องที่แม่ใส่ข้าวมาให้ ชาวบ้านจึงเรียกกันว่าพระธาตุกล่องข้าวน้อย ซึ่งในปัจจุบันอยู่ในเขตจังหวัดยโสธร
นักเรียนรู้ไหมคะว่านิทานเรื่องก่องข้าวน้อยฆ่าแม่นี้ มีทั้งความจริงและข้อเท็จจริง หรือเรื่องที่เสริมแต่งปะปนอยู่ด้วยกัน แล้วเราจะทราบได้อย่างไรล่ะคะ ว่าเรื่องใดเป็นความจริง เรื่องใดเป็นข้อเท็จจริง ความจริงหมายถึง เรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง สามารถตรวจสอบพิสูจน์ได้ว่าเป็นจริง และมีอยู่จริง เช่น ตำนานเรื่องก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ที่ครูเล่าให้ฟัง สิ่งที่เป็นความจริงก็คือ พระธาตุก่องข้าวน้อย ซึ่งเป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูน มีลักษณะเหมือนก่องข้าว ตั้งอยู่ในเขตวัดพระธาตุก่องข้าวน้อย จังหวัดยโสธร สร้างในพุทธศตวรรษที่ 23 ถึง 25 สมัยอยุธยาตอนปลาย ส่วนข้อเท็จจริงก็คือคำอธิบายเรื่องราวหรือเหตุการณ์ต่างๆ ที่เสริมแต่งขึ้นเพื่อผลต่างๆ เช่น เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ ความน่ายำเกรง หรือความสนุกสนานที่เราจะต้องตรวจสอบเพื่อหาคำอธิบายที่สมเหตุสมผลต่อไป ส่วนข้อเท็จจริงคือเรื่องราวของพระธาตุก่องข้าวน้อยที่เล่าสืบต่อกันมาว่า ลูกมีความสำนึกผิดที่ได้กระทำรุนแรงต่อมารดาจนถึงแก่ความตาย จึงได้สร้างเจดีย์พระธาตุก่องข้าวน้อยแห่งนี้ขึ้น เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศล ขออโหสิกรรม และล้างบาปที่ตนกระทำมาตุฆาต
เอาละค่ะ เรามาทบทวนกันอีกรอบนะคะ
ความจริงเป็นเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง สามารถพิสูจน์ตรวจสอบได้ว่าเป็นจริงหรือมีอยู่จริง เช่น ชุมชนบ้านเชียงที่มีผู้เคยอาศัยอยู่ในอดีต พ่อขุนรามคำแหงมหาราชได้ประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นใช้ ข้อเท็จจริงเป็นคำอธิบายเรื่องราวหรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นว่าทำไมเรื่องราวหรือเหตุการณ์นั้นจึงเกิดขึ้น เพราะอะไรคำอธิบายดังกล่าวอาจมีความเห็นแตกต่างกันจึงต้องรวบรวมคำอธิบายเหล่านั้นเพื่อหาข้อสรุปความจริงที่เกิดขึ้น
เรามาฟังคำอธิบายเพิ่มเติมกันนะครับ ข้อแรก ความจริงคือเรื่องที่เกิดขึ้นจริง เรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง สามารถตรวจสอบพิสูจน์ได้ว่าเป็นจริง และมีอยู่จริง เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เนื่องจากความจริงนั้น หมายถึง เรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่มีการพิสูจน์ตรวจสอบว่าถูกต้องและเป็นจริงครับ
ข้อ 2 ข้อเท็จจริง หมายถึงคำอธิบายเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เนื่องจากข้อเท็จจริงหมายถึงคำอธิบายเรื่องราวหรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นว่าทำไมจึงเกิด เกิดขึ้นเพราะอะไร ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น
ข้อ 3 พ่อขุนผาเมืองเป็นเจ้าเมืองราช เป็นข้อเท็จจริง เป็นคำตอบที่ผิดครับ ซึ่งพ่อขุนผาเมืองเป็นเจ้าเมืองราช เป็นความจริงครับ ข้อ 4 พ่อขุนศรีอินทราทิตย์เป็นปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรสุโขทัย เป็นความจริง เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ข้อสุดท้าย เจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิน แสดงให้เห็นถึงความสามารถของช่างฝีมือชาวสุโขทัย เป็นข้อเท็จจริง เป็นคำตอบที่ผิดครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้นักเรียนก็ได้รู้ถึงวิธีการทางประวัติศาสตร์ตลอดจนความแตกต่างระหว่างความจริงกับข้อเท็จจริงแล้ว